มะเขือม่วงก็สองลูก สองลูกสิบห้าเราก็จะเอาลูกใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรมาช้อปปิ้งนะคะ คุณชายพามาช้อปปิ้งค่ะมาซื้อกับข้าวอันห้างใกล้ๆบ้านนี่ล่ะจ้าวันนี้วันหยุดนะคะ หยุดวันจันทร์เด้อจ้ะยายพรหยุดงานวันจันทร์จ้ะ ห้างนี่กะ ราคาถูกกว่าทุกห้างอยู่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็มาเอาตะกร้าก่อนนะคะ เพราะว่าอัน รถเข็นอยู่อันหม้องจอดรถพี่น้องลืมเอาเข้ามาก็เลยใส่ตะกร้านี่แหละ ซื้อมันฝรั่งนี่ไหมมันฝรั่งโลละสิบสอง เราสิเลือกเอาก็ได้พี่น้องแบบเป็นถุงที่เขาเจ้าแพ็คไว้ก็ได้จ้ะ แบบเป็นถุงละโลละสิบสาม เนี่ยสุกินียายพรสิเอาไปอบเด้อพี่น้อง ถูกอยู่มื้อนี้สองหน่วยสิบห้าโคน หน่วยใหญ่หน่วยน้อยราคาเดียวกันพี่น้องเราก็เลือกเอาหน่วยใหญ่ๆล่ะเนาะ รู้จักความนะแม่ เนี่ยจ้ะ ลูกใหญ่ๆเอาไปเลยลูกใหญ่ๆมันก็อ่อนอยู่เด้พี่น้อง จ้ะเราเอาถุงมาจากบ้านนะคะที่นี่ถุงใบละสี่โคนพุ่นล่ะพี่น้อง อ่าหอมแดงหอมแขกเนาะบ้านเราเอิ้นหอมแขก อันนี้ถุงละสิบสอง แล้วก็จะซื้อกระเทียมด้วยเก้าโคนสิบโคนพอดีละสามสิบห้าบาทพี่น้องก็ เนี่ยจ้าผัก เดี๋ยวเอาไปต้มจืด ผักกาดขาวพี่น้องโลละยี่สิบ หกบ่ เดี๋ยวไปชั่งเบิ่งหัวหนึ่งถึงโลบ่ เราก็จะ ค้นหามันไม่มีในรูปเราก็จะค้นพิมพ์ชื่อเข้าไป สลัดโคล แม่นบ่ อ่าเดี๋ยวเราก็มันก็จะขึ้นรูปมาเดี๋ยวเราก็กด ใบราคาก็จะออกมาสติกเกอร์ราคาก็ออกมาแล้วก็แปะไป เท่าใดเนี่ยยี่สิบหกพอดีโลหนึ่งบ่ บักนาวหน่วยละห้าจุดเก้าศูนย์ ตีไปซะหน่วยละหกโคนพี่น้อง ป๊าดคิดเป็นเงินเฮาจักบาทนะ หน่วยละสิบกว่าบาทบ่ แพงแพงค่ะ มีแต่แพงแพงพี่น้องของขึ้นราคาเป็นห้าบาทสิบบาทพู้นเดะ บ่ได้ขึ้นทีละบาทสองบาทเดะ ขึ้นทีหนึ่งสิบบาท อืม มะเขือม่วง อันนี้ก็สองลูกสิบห้า ลูกละสิบเอ็ดบาทพี่น้อง เราก็เอาแล้วเนาะ เอาหน่วยใหญ่ๆ หาหน่วยใหญ่ที่สุด <laughs> เนี่ยจ้ะ เอาไปย่ำ ไม่มีมะเขือยาวเราก็ใช้มะเขือม่วงแทนได้จ้ะ เนี่ยจ้า มาเอาบักส้มกัน ส้มทอง ส้ม บ้านเราเอิ้นส้มหยังหน่วยใหญ่ๆเนี่ย ส้มเช้งบ่ บ่แม่น จักส้มหยังดอก อื้อ อยู่นี่เขาสิเอิ้นแอปเปิลซีน นั่นแหละ เอาจักสามสี่หน่วยก็โลหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกมันใหญ่แหม โลละสิบสาม สิบสี่โคน ประมาณสี่ลูกพอแล้ว เดี๋ยวมาดูราคาสิสี่ลูกมันจะเท่าไหร่ กดไปที่ส้มมันมีให้เลือกสองส้ม เนี่ย เอามาแล้วพี่น้อง สิบสามบาทกว่า สิบสามโคนกว่า ของแพงค่ะ ทุกอย่างแพง ปกติเนี่ยเต็มตะกร้านี่สิจ่ายประมาณแค่ห้าร้อยโคนเด้พี่น้อง แต่ทุกมื้อนี่ โอ้ย แปดร้อยถึงพันจ้ะ ถ้าซื้อของเต็มเนี่ย อันนี้ก็องุ่นนะคะ กล่องละยี่สิบสองจุดเก้า ตีไปซะยี่สิบสาม มัน คันเราซื้อเงินสด เขาก็ทอนให้บ่ ทอนอยู่มั้ง คันเราซื้อการ์ดก็เออ แต่กี้บางร้านมันสิบ่มีทอนเนาะ อันเศษจั่งซี้แหมพี่น้อง สตังค์อะมันบ่มีทอน คันจ่ายเงินสดเสียเปรียบเด้อจ้ะ ต้องใช้จ่ายบัตร ขนมปัง ขนมปังก็แพงขึ้นเด้อพี่น้อง แต่กี้สิบห้าเดะนี่ แพ็คนี่ ประมาณสิบห้าโคน ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดโคนพะนะว่า ยี่สิบโคนพะนะว่า แพงค่ะ แต่ว่าที่ไม่เปลี่ยนก็คือโดนัทนี่แหละ โอ้ ผู้ใดเนาะมาเฮ็ดเหี่ยเต็มพื้นอยู่พี่น้อง คีบแล้วมันร่วงวะ เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ก็บ่รู้ล่ะ เนี่ยจ้ะ สอง สี่ชิ้นยี่สิบสองโคน ราคาก็คิดว่าเท่าบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเราชิ้นละยี่สิบสองบาท อยู่นี่สี่ชิ้นยี่สิบสองโคน บวกลบคูณหารแล้วก็ทุกชิ้นละยี่สิบสองกว่าบาทนี่ล่ะ จ้ะ เดี๋ยวจะซื้อไปกินกับฟีกา ที่นี่เขาจะเรียกฟีก้าเนาะ กาแฟ อาหารว่าง เนี่ย ส้มเนี่ย ไอ้ ไอ้น้ำส้มนี่มันลดราคาพี่น้องจ๋า พ่อก็จะซื้อไปสองขวด อ่า ชีสนะคะ ใครชอบชีส แต่ยายพรบ่กินเด้อค่ะชีส มีแต่คุณผู้ชายเลากิน ยายพรบ่กินชีส บ่มักแหม เราก็จะเอาโยเกิร์ตไปทำซูซิกิ เขาเรียกอะไรนะ ซาซิกิใช่ไหม ที่เอาไปผสมกับแป้งอะ เนี่ยจ้ะ
ซื้อเต้าหู้
อันนี้ตู้นี้ก็จะเป็น vegetarian อาหารเจนะคะ ตู้นี้เต้าหู้ ยายพรจะซื้อเต้าหู้ เต้าหู้ไปผัดแซ่บๆเลยพี่น้อง เต้าหู้สองชิ้นสามสิบโครน สองชิ้นร้อยกว่าบาทพี่น้อง เฮ้ยไม่ใช่ สองชิ้นก็ประมาณเจ็ดสิบกว่า อันนี้ไส้กรอกเจนะคะ มีแฮมเจพร้อมเด้พี่น้องแฮม คือตู้นี้เป็นอาหารเจ ใครทานเจก็มาหยิบของตู้นี้ได้เลย เลือกเอาตู้นี้เลยจ้า เนี่ยไส้กรอกเจ อยากกินเจคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าหั้นลางเทื่อก็อยากกินแนวที่มันแบบมีรสชาติอยู่เนาะ เจก็กินแล้วอ้วนเด้อ เนี่ยจ้ะ เพราะเขาทำด้วยแป้งเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องจ้า โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โดนัทผู้ขา โดนัทยายพรยับเยินแล้วคุณชายวางของก็ได้ เนี่ยจ้ะ โอ้ยแบนตะแต่ลูกหนึ่ง เนี่ย โอ้ย แทนที่สิเอาอันหูว่ามันเบาสิเอาขึ้นมาไว้ข้างบนบ่ นี่ล่ะเนาะ ผู้ชายบ่ละเอียดอ่อนเลย ไอศกรีมนะคะ ลดราคาค่ะ สองกล่องยี่สิบแปดโครน ปกติจะกล่องละ กล่องละยี่สิบหกบ่ฮึยี่สิบแปด เดี๋ยวพ่อก็จำบ่ได้เด้อนี่ เนี่ยเขาว่าสองกล่อง สิเอาช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ค่ะ ราคายี่สิบแปดโครนจ้ะยี่ห้อนี้ เพราะว่ามันแดดเด้มื้อนี้อยากกินไอติมเนาะ ตู้เย็นก็เต็ม มันอยากซื้อเด้พี่น้อง บ่มี อันตู้เย็นมันน้อย เนี่ย เสร็จแล้ว ซื้อของครบแล้ว เดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์บัดนี้พี่น้องจ้า ต่อคิวนะคะ ห่างกันสองเมตรนะคะ ที่นี่ไม่ใส่หน้ากาก แต่ว่าก็ให้เว้นระยะห่างเอาอะพี่น้อง อันแคชเชียร์เพิ่นก็มีแค่คนเดียวนะพี่น้อง เออ เพราะว่าพนักงานอยู่นี่เขาเจ้าจะทำหน้าที่นำกันหมด เทิงแคชเชียร์ เทิง อั่น จัดของใส่ชั้น เทิงยกของก็คือ เฮ็ดอันนั้นว่างอันนั้นก็มานั่งคิดตังจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้สบายคือบ้านเราเดะ บ้านเรา เขาเจ้าสิแคชเชียร์ก็หน้าที่แคชเชียร์แม่นบ่ อ๋อ เนี่ยจ้ะ เมืองนอก โอ้ย เว้ายากเนาะพี่น้อง คน คนบ่ บ่ได้มาใช้ชีวิตอยู่นี่เขาเจ้าก็ว่าสบาย มันบ่ได้สบายเด้อพี่น้อง อิหยังก็แพง คันเราบ่ได้เฮ็ดงานนี่ก็คืออยู่ยากอยู่ จ้า นี่มาถึงบ้านแล้วยายพรก็จะจัด ของเข้าตู้เย็นแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องจ้า เอาออกจากถุงก่อน ได้แค่นี้แหละพี่น้อง แปดร้อยยี่สิบสองโครนทั้งหมดนะ บิลยายพรลืมไว้ในรถเนาะ แปดร้อยยี่สิบสองโครนนะคะ ได้แค่นี้ค่ะ คิดเป็นเงินบ้านเฮาบ่อยากคิดดอก <laughs> สองพันกว่าบาท ได้แค่นี้แหม สองพันกว่าบาท สองพันหรือสามพัน ประมาณนั้นล่ะ อ่า อันนี้ก็จะผักนะคะ ซื้อต้นหอมมานี่รู้บ่ อัน เสือมายำ แต่ว่าหันกินยังหยังก็บ่ทันได้ดอกแข้วปวดอยู่ ถอนแข้วมานี่ จะเอามาใส่แกงเห็ดนะคะ ไอ้ใบโหระพา เพราะไม่มีใบแมงลัก เนี่ยจ้า ขนมปังก็แพงขึ้นตั้งสิบโครนพี่น้อง แต่กี้ยี่สิบโครน มื้อนี้ไปซื้อสามสิบโครนแหม ไอ้แพ็คนี่แหม ขนมปังอะ แพงแฮงแพงหาย ของมันขึ้นคือว่าล่ะเนาะ จักมันหยังเอาโลด โอ้ย นี่จะได้แค่นี้ค่ะ สองพันกว่าโคน สอง เอ่อ แปดร้อยกว่าโคน นี่จ้ะ เนี่ยก็ โอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้อง เบิ่งกระเทียมนี่ สามหัวนี่ คิดเป็นเงินไทยก็สามสิบกว่าบาทหรือสี่สิบบาทนี่ล่ะ คิดว่าสามสิบห้า ตีทิมๆนะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวยายพรขอตัวเอาขนของเข้าตู้เย็นก่อนเด้อจ้ะ จัดของในตู้เย็นก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ